สวัสดีค่ะ พอดแคสต์โดย นางสาวพิชามญชุ์ แสงศรีจันทร์ และนายอติวิชญ์ เมืองทรัพย์ Forrest Gump ความสมจริง นิสัยและทัศนคติ ภาพแทนคนอเมริกัน ภาพยนตร์เรื่อง Forrest Gump อัจฉริยะปัญญานิ่ม ได้ดัดแปลงมาจากนวนิยายเรื่อง Forrest Gump จากปีค.ศ. 1986 เขียนโดยวินสตัน กรูม โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ได้มีการฉายในปีค.ศ. 1997 หรือพุทธศักราช 2537 ที่สหรัฐอเมริกา กำกับโดยโรเบิร์ต เซเมสคิส และเขียนบทภาพยนตร์โดย เอริก รอธ โดยเรื่องนี้ได้กวาดรายได้ไปประมาณ 678.2 ล้านดอลลาร์สหรัฐ Forrest Gump อัจฉริยะปัญญานิ่ม ได้กวาดรางวัลทางภาพยนตร์ไปมากมาย นั่นคือ สาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยม สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม สาขาดัดแปลงบทยอดเยี่ยม สาขาตัดต่อยอดเยี่ยม และสาขาเทคนิคพิเศษยอดเยี่ยม Forrest Gump ในฉบับภาพยนตร์นั้น มีนักแสดงมากหน้าหลายตา แต่ตัวละครหลักนำแสดงโดย ทอม แฮงค์ส์ รับบทเป็น Forrest Gump โรบิน ไรท์ รับบทเป็น เจนนี่ เคอเรน แซลลี่ ฟิลด์ รับบทเป็น มิสซิส กัมป์ หรือคุณแม่ของกัมป์ และในเรื่องมีภาพปรากฏของบุคคลที่มีชื่อเสียงหรือบุคคลต่างๆในประวัติศาสตร์หลายคน เช่น เอลวิส เพรสลีย์ จอห์น เลนนอน เป็นต้น โดยในเรื่องทั้งในฉบับนวนิยาย และในฉบับภาพยนตร์นั้น ได้มีเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาที่เกิดขึ้นจริงถูกใส่เข้ามาด้วย และในเรื่อง Forrest Gump ถูกแต่งให้เป็นส่วนหนึ่งในเหตุการณ์เหล่านี้ เหตุการณ์จริงที่มีในเรื่อง มีดังต่อไปนี้ เช่น สงครามเวียดนาม การเล่นกีฬาปิงปองเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและจีนแดง เหตุการณ์ประธานาธิบดีจอห์น เอฟ. เคนเนดีถูกลอบสังหาร คดีวอเตอร์เกตที่ประธานาธิบดีริชาร์ด นิกสันต้องลาออก การประท้วงที่มหาวิทยาลัยรับนักศึกษาผิวดำเป็นคนแรก ปรากฏการณ์บุปผาชนหรือฮิปปี้ที่เกิดขึ้นหลังจาก Forrest Gump ปลดทหาร เป็นต้น สำหรับหนังเรื่องนี้เป็นหนังประเภท คอมเมดี้ ดราม่า โรแมนซ์ ซึ่งมีหลายอารมณ์ สามารถถ่ายทอดความรู้สึกของตัวละครได้หลายมุม ทั้งครอบครัว หน้าที่ คนรัก และมิตรภาพของคำว่าเพื่อน ทั้งยังแฝงข้อคิดที่ได้จากหลายมุมมอง เป็นหนังที่ช่วยสร้างกำลังใจ การกำกับภาพในเรื่องมีการทำออกมาให้ดูคลาสสิกย้อนยุค เรื่องย่อ Forrest Gump เริ่มต้นได้มีการเปิดเรื่อง โดยมีตัวละครนั่งอยู่บริเวณป้ายรถประจำทาง และได้เล่าเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาในชีวิตของตนเองให้กับผู้คนที่นั่งอยู่ในบริเวณนั้น Forrest Gump เป็นชื่อตัวละครหลักในเรื่องนี้ เรื่องได้มีการย้อนอดีตจากการเล่าเรื่องของ Forrest Gump ซึ่งเขาเกิดมาเป็นเด็กพิเศษที่มี IQ ต่ำถึง 75 ถือว่าน้อยมากจนต้องไปเรียนโรงเรียนเด็กพิเศษ แต่ว่าแม่ของเขาได้พยายามทำทุกวิถีทางจน Forrest ได้เรียนโรงเรียนปกติจนได้ และเนื่องจากที่เขามีพัฒนาการทางสมองต่ำกว่าคนปกติ ในวัยเด็กของเขานั้นไม่สามารถเดินได้ปกติเหมือนเด็กทั่วไป เขาต้องใช้เครื่องมือช่วยดามขาเพื่อช่วยให้เขาเดินได้ อีกทั้งยังโดนเพื่อนพ้องต่างกลุ่มตามรังแกอยู่เสมอ แต่วันหนึ่ง เขาได้พบกับเด็กสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าเจนนี่เคอร์แรน ที่คอยพูดคุยกับเขาและเป็นเพื่อนคนเดียวในวัยเด็กของเขา ด้วยความน่ารักของเจนนี่ และการที่เธอไม่ได้รังเกียจเขา จึงทำให้ Forrest Gump ตกหลุมรักและคอยดูแลเธอมาโดยตลอด Forrest Gump เป็นคนจิตใจดีและใสซื่อ เขาพร้อมที่จะฟันฝ่าอุปสรรคทุกอย่างด้วยการมองโลกในแง่ดี และไม่เคยยอมแพ้ต่ออุปสรรคที่พบเจอเลยสักครั้ง เรื่องราวการผจญภัยของ Forrest ได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อเขาได้วิ่งหนีกลุ่มเพื่อนที่รังแกเขาตามที่เจนนี่บอก เขาวิ่งไปไกลจนถึงสนามแข่งฟุตบอล และได้ไปเตะตาคนใหญ่คนโตของทีม และเมื่อเรียนจบชีวิตจริงๆของเขาก็ได้เริ่มขึ้น เขาได้ไปรับหน้าที่สำคัญในการเป็นทหาร ทำให้เขาได้เจอเรื่องราวชีวิตที่แปลกใหม่จากเดิม พร้อมทั้งเรื่องราวเกี่ยวกับมิตรภาพ ครอบครัว ความรัก การเสียสละ การต่อสู้กับชีวิต ด้วยความพยายาม ทำให้ทุกคนเริ่มยอมรับในตัวเขา ที่เป็นเด็กไม่ปกติทางสมอง ในที่สุด Forrest Gump ก็กลายเป็นที่รักของคนรอบข้าง เขาประสบความสำเร็จอย่างไม่น่าเชื่อ และเป็นแรงบันดาลใจให้แก่ทุกคน จน Forrest Gump ได้กลายเป็นขวัญใจของคนทั้งโลก
ช่วงนี้พบกับผมนายอติวิทย์เมืองทรัพย์กับแนวคิดทฤษฎีโครงสร้างครับ หลายคนอาจจะคิดว่าแนวคิดทฤษฎีโครงสร้างนั้นคืออะไร แล้วทำไมกลุ่มเราถึงใช้ทฤษฎีนี้ในการวิจารณ์หนังนี้ มาฟังกันครับ แนวคิดทฤษฎีโครงสร้าง คือแนวคิดที่มุ่งพิจารณาองค์ประกอบหรือโครงสร้างของวรรณกรรมเป็นหลัก โดยหยิบประเด็นเพียงบางส่วนจากองค์ประกอบของโครงสร้างของวรรณกรรมที่ผู้วิจารณ์เห็นว่าเป็นจุดเด่นหรือจุดด้อยนำมาวิจารณ์ ซึ่งอาจจะวิจารณ์โครงสร้างทั้งหมดทุกประเด็นหรือเพียงบางประเด็นก็ได้ ที่กลุ่มเราใช้แนวคิดนี้ในการวิจารณ์ เพราะว่ากลุ่มเราอยากวิเคราะห์ตัวละครเอกอย่าง Forrest Gump ว่าทำไมเขาถึงเป็นตัวละครที่ผู้คนให้ความสนใจมาก ตัวละครเอกในภาพยนตร์เรื่อง Forrest Gump อัจฉริยะปัญญานิ่ม Forrest อเล็กซานเดอร์ กัมป์ เป็นตัวละครเอกของเรื่อง ในหนังนั้นเขาเป็นทั้งนักกีฬาอเมริกันฟุตบอลของวิทยาลัย ทหารผ่านศึกเวียดนาม แชมป์ปิงปองระดับโลก และนักธุรกิจผู้ใจบุญ นิสัยของเขานั้นเป็นคนมีเมตตา มองโลกในแง่ดี และมีทัศนคติแน่วแน่ แม้จะล้มเหลวมาแล้วนับครั้ง Forrest Gump ได้รับการเลี้ยงดูจากแม่เป็นอย่างดี ทำให้เขามีความมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือทุกคนที่เขาพบเจอ แม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ไร้เดียงสามาก และผู้คนมองว่าเขาไม่ฉลาดก็ตาม จากที่กล่าวมาข้างต้น เราได้นำองค์ประกอบวรรณกรรม ด้านตัวละคร ซึ่งเราจะวิจารณ์ 3 ประเด็น ได้แก่ ความสมจริง นิสัยและทัศนคติ และภาพแทนคนอเมริกัน ผ่านตัวละครเอกอย่าง Forrest Gump ประเด็นเรื่องความสมจริง เราจะเห็นได้ว่าตัวละครนี้มีความสมจริงและไม่สมจริง คือ Forrest Gump นั้นมีอาชีพหลากหลายมากเกินที่คนคนหนึ่งจะมีได้ ความไร้เดียงสาและปัญญาอ่อนของเขาแทบจะไม่สะท้อนว่าเขาเป็นตัวละครที่สมบูรณ์แบบ หรือทำอาชีพแบบข้างต้นได้ แต่ความด้อยเหล่านี้กลับเป็นจุดผลักดันให้ตัวละครนี้ดูสมจริงในฐานะของมนุษย์คนหนึ่ง ที่เกิดมาไม่ได้มีแต่ความสมบูรณ์แบบเหมือนกับตัวละครในหนังสือนิยาย ตรงนี้ถือเป็นจุดเด่นทำให้เรื่องนี้มีชีวิตชีวา ดูไม่ไกลตัว สะท้อนชีวิตและสังคมในยุคสมัยนั้นได้ แต่ถึงกระนั้น การที่ตัวละครตัวหนึ่งมีบทบาทมากเกินไปในวรรณคดีแนวชีวิต ก็ทำให้ตัวละครนั้นโดดเด่นออกมาไม่สุด ประเด็นที่ 2 นิสัยและทัศนคติ นิสัยและทัศนคติของตัวละครอย่าง Forrest Gump มีความเป็นสเตอริโอไทป์ก็คือเป็นตัวละครด้านเดียว Forrest อเล็กซานเดอร์ กัมป์มีนิสัยมองโลกในแง่ดี และมีทัศนคติแน่วแน่ เป็นนิสัยและทัศนคติในแง่บวกด้านเดียว ตัวละครแนวสเตอริโอไทป์มีทั้งจุดเด่นและจุดด้อยที่หักล้างกัน จุดเด่นคือตัวละครแนวนี้จะส่งเสริมให้เนื้อเรื่องที่ต้องการสื่อส่งถึงผู้รับได้ง่ายขึ้น แต่จุดด้อยก็คือตัวละครแนวนี้จะมีจุดที่ไม่น่าสนใจอื่นๆเลย มีแนวคิดแบบเดิมๆ ทำให้ดูเป็นตัวละครที่จำเจน่าเบื่อสำหรับบางคน นิสัยแบบ Forrest Gump นั้นถ้าหากอยู่ในยุคปัจจุบัน เขาอาจจะเป็นคนที่ซื่อๆ ไม่มีการตั้งคำถามอะไรใดๆเลย และก็จะถูกค่านิยมของคนหมู่มากชักจูงไปก็ได้ ประเด็นที่ 3 ภาพแทนคนอเมริกัน ตัวละคร Forrest Gump เป็นตัวละครที่ถูกหยิบมาเป็นภาพแทนของคนอเมริกันในยุค 60 ถึง 70 ซึ่งในสมัยนั้นผู้คนอยากจะมีอาชีพแบบที่ Forrest Gump เป็น ทั้งนักกีฬาอเมริกันฟุตบอล ทหารรับใช้ชาติ แชมป์กีฬาระดับโลก และนักธุรกิจ ซึ่งสื่อได้ว่าผู้คนในสมัยนั้นอยากจะทำอาชีพที่มีเกียรติ ศักดิ์ศรี และได้ทำประโยชน์เพื่อชาติ เป็นการแสดงถึงความรักชาติของคนอเมริกันในสมัยนั้น ตัวละครเอกได้แสดงจุดเด่นนี้ออกมาได้อย่างดีเยี่ยม ไม่ทั้งจะเป็นการแสดงภาพแทนของอาชีพในฝันของคนอเมริกัน แต่อุปนิสัยและแนวคิดของคนในวงการนั้นๆก็สื่อผ่านตัวละครประกอบที่เป็นเพื่อนร่วมงานของ Forrest Gump ด้วย ซึ่งแนวคิดของผู้คนในสมัยนั้นยังไม่เปิดกว้างเท่าไหร่นัก คนที่ผิดปกติในสายตาคนอเมริกัน อย่างคนพิการ เพศทางเลือก และคนผิวสี ไม่เป็นที่ยอมรับในสังคม และมักถูกกลั่นแกล้งต่างๆนานา ผิดกับยุคสมัยปัจจุบันที่มีการเรียกร้องสิทธิให้ผู้คนเหล่านี้ จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิจารณ์ ถ้าหากผู้ฟังได้ดูหนังเรื่องนี้แล้วสังเกตดีๆ ขนนกในเรื่องนี้ถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของตัวละครเอกอย่าง Forrest Gump ซึ่งมันหมายถึงบางครั้งเราอาจจะทำตัวเป็นเหมือนขนนกที่ล่องลอยไปในตามกระแสลมอย่างไร้จุดหมาย แต่ประสบการณ์ที่เราได้เจอระหว่างทางก็เป็นบทเรียนให้เราไปถึงในจุดหมายในแบบของเรา เหมือนอย่าง Forrest Gump ที่ไม่รู้ว่าชะตาของตัวเองนั้นคืออะไร ได้แต่ทำตามโอกาสที่คนอื่นหยิบยื่นให้ผ่านประสบการณ์บาดเจ็บและสูญเสียเพื่อนสนิทในสงคราม แต่เขาไม่เคยปล่อยตัวเองให้จมกับความทุกข์ความสิ้นหวังเลยสักครั้ง ในทางตรงกันข้าม เขากลับทำทุกอย่างเต็มที่ไม่ว่าโชคชะตาจะนำพาไปเจอกับอะไร ทั้งยังสานต่อความฝันของเพื่อนที่จากไปจนประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ และสุดท้ายก็ได้ไปหาคนที่รักในที่สุด ถ้าชอบพอดแคสต์ของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดหัวใจให้ด้วย หรือคอมเมนต์ให้เรา สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ